สวัสดีครับ พบกับเสี่ยศลพ่องช่องผักออร์แกนิกครับ ในวันนี้เสี่ยศลก็จะมาบอกวิธี ล้างไตนะครับ จะมีสมุนไพร พื้นบ้าน วันนี้เสี่ยศลก็จะมาบอกว่า อ่าหนึ่งในนั้น มันจะมีอยู่ห้าอย่างด้วยกันนะครับ หนึ่ง อ่ามะตูม มะตูมมะตูมสามแว่นครับ ตูมตักแห้งก็ได้ครับ ที่มีขายตามท้องตลาดก็ได้ครับ หรือมะตูมลูกก็ได้ครับ หั่นมาสามแว่นนะครับ สอง จะเป็น ใบยอห้าใบครับ ใบยอห้าใบครับ ใบยอ แล้วก็ สาม จะเป็น ตะไคร้ เจ็ดต้นครับ ตะไคร้เรานะครับตะไคร้บ้านเราเนี่ยครับเจ็ดต้น แล้วก็ตามด้วย เตยหอม เก้าใบครับ น้ำประมาณครึ่งหม้อครับครึ่งหม้อที่เราที่เราจะเอา เอาสมุนไพรเราใส่ไปเนี่ย น้ำครึ่งหม้อแล้ว เอา สมุนไพรที่เราเตรียมไว้เนี่ยห่อด้วยใบยอ แล้วก็มัดด้วย ตะไคร้ ตะไคร้ตะไคร้นี่เอาทั้งต้นนะครับทั้งต้นเลยนะครับทั้งต้นทั้งใบเลยครับตะไคร้นะครับ อ่า แล้วก็ต้มน้ำให้เป็นสีเดียวกันนะครับกิน แทนน้ำไปเลยครับ หม้อหนึ่งกินต้มไปต้มกินไปจนกว่าจะจืดนะครับ อ่าทุกคนที่เป็นโรคไตอ่ะลองเอาไปใช้ได้นะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้มีความสำคัญมีประโยชน์ กดหัวใจกดคอมเมนต์ กด repost แล้วก็เห็นมี เห็นว่ามีสาระ มีประโยชน์แชร์ให้คนอื่นรับรู้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ